ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสรุปเกี่ยวกับ กิจกรรม 7.5 ปีนะครับ เกี่ยวกับเกม Line Rangers นะ ก็สิ่งแรกที่เราเข้ามาเกมอะไรคือเราจะพบเห็นตาราง Login Event ใหม่ครับ ที่แจกเกียร์จันทรา6ดาวนะแล้วก็เกียร์7ดาวชิ้นใหม่นะเป็นแหวนกบลีโอนาร์ดนะครับผม ในวันที่ 21 เราจะได้กันนะครับ โอเคครับ ต่อมาก็เป็นแพ็กเกจนะครับ เดือนนี้มี 3 แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจแรกเป็น เลือก1 Ranger จาก 21 ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี 200 ruby แล้วก็ กบ 8 ดาว 7 ตัวนะครับผม แพ็คนี้ราคา 949 บาทนะครับ ต่อไปเป็นแพ็คเกียร์นะครับ เกียร์ได้เกียร์ตามนี้เลยเป็นสุ่มเกียร์ 7 ดาวนะครับ เกียร์มังกร 50 แล้วก็คัมภีร์โบราณ 200 นะ ruby 100 นะ แพ็กเกจนี้ราคา 599 บาทครับ ต่อไปก็ แพ็กเกจสุ่มตัว 5 ตัวนี้นะได้เพชร 100 ครับ แล้วก็เรียวดาด 8 ดาว 6 ตัวนะครับ แพ็คนี้ราคา 729 บาทนะครับ แล้วก็ Ranger Pass จะเป็นธีม Work from Home นะครับ ใน Ranger Pass เนี่ยเรา ภารกิจรายวันเราจะได้เป็นข้อความฉลอง 7.5 ปีนะครับ เก็บ 2 อันได้ขนนกนะครับ เก็บ 5 อันได้ 7 เหรียญกิล7,500 เก็บ 7 อันได้8กบ8ดาวนะครับ10 อันได้อัลต้า8ดาวกบอัลต้า8ดาวครับผม 15 อันได้ตั๋วรีศักยภาพตั๋ว 20 อันเป็นกล่องนำโชค ตั๋ว 25 อันเป็นกบ 8 ดาว hyper นะครับ แล้วก็ ภารกิจรายวันเล่น stage event ระดับอะไรก็ได้ 5 ครั้งนะครับ จะได้ตั๋วมา 2 ใบ ขนนก 5 ชิ้นได้ 2 ใบ แล้วก็ เคลียร์ stage ดาวเคราะห์ ที่เข้ามาในเดือนนี้เนี่ย ด่าน1 5 ครั้งนะครับ ได้ 1 ใบครับผม ภารกิจประจำสัปดาห์จะไม่ได้ตั๋วแล้วก็ stage event นะครับ เมื่อวิ่งครบ 200 เมตรได้ 4 ใบครับผม แล้วก็เคลื่อนที่ 350 เมตรได้ตั๋ว 5 ใบครับ โอเค stage พิเศษนะครับ เป็นเกาะอีเวนต์ 7.5 ปีนะครับ จะได้ขนนกแล้วก็เหรียญนะ ส่วนใหญ่ โอเค เนาะ โอเค ต่อไป เป็น Ranger เข้ามาใหม่ 3 ตัวนะครับ มีบอส CEO นะครับ ตัวนี้จะเป็นธาตุแสงนะครับ มี skill เปลี่ยนศัตรูเปลี่ยนสภาพศัตรูนะครับ แล้วก็ skill buff อัตราใช้ทักษะนะครับ แล้วก็แม่นยำเพิ่มความเร็วในการโจมตีเนี่ยมีตัวหนืดด้วย ต่อไปก็เป็นตัวบินนะครับลีโอนาร์ดรถไฟด่วนนะครับผม มี skill 1เพิ่มระยะโจมตีนะครับ แล้วก็อัตราหลบทักษะหลบหลีกให้ตัวบิน ใช่ แล้วก็ skill ที่2เป็นยกเลิกคำสั่งแล้วก็ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะครับ ตัวนี้เป็นตัวบินเนาะ แล้วก็ต้านไฟด้วยแต่เป็นธาตุน้ำเป็นตัวกันบินไม้ก็เยอะเหมือนกันนะ โอเค ต่อไปเป็นมูลหัวหน้าแผนกครับ Work from home ครับผม skill 1สร้างความเสียหาย 24 เท่าครับ ลดความเร็วในการโจมตีนะฮะ แล้วก็ลดอัตราแม่นยำ skill 2เป็น buff นะครับ เพิ่มความเร็วต่อต้านทักษะอัญเชิญนะครับ แล้วก็ เพิ่มการต้านทักษะเนาะ ไม่รู้ว่า buff หน้าป้อมหรือเปล่านะครับ คล้ายๆฮีเมะเลยจริงๆ ตัวนี้เหมือนฮีเมะเลยนะครับ จะเป็น สายพลังแทน แล้วก็มี skill ขัดขวางผลิตแร่ธาตุด้วย โอเค ส่วนเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์เซตจันทานะครับ เกียร์7ดาว4ชิ้นเนาะ แล้วก็เกียร์6ดาว2ชิ้น 7ดาวก็มีสร้อยค่าลดแร่ อัตราความแม่นยำหลบ skill นะเป็นเกียร์ของสายไวพริบหมดเลยครับ โอเค ร่มจันทาก็พลังโจมตีเป็นต้าน skill แล้วก็ ลดเวลาสร้าง ranger นะครับ ส่วนโล่สะท้อนจันทาก็เป็นพลังชีวิตต้าน skill ค่าใช้จ่ายการผลิตแร่ดังโง่ก็เป็นอัตราใช้ skill แม่นยำแล้วก็การใช้ผลิตแร่นะครับ โอเค สำหรับกิจกรรมนี้ก็ น่าจะหมดแต่เพียงเท่านี้ก็ตกหล่นอะไรไปขอโทษด้วยนะครับผม โอเค ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมผมก็จะมาทำคลิปเพิ่มนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ